สำหรับใครที่กำลังมองหาอสังหาริมทรัพย์สำหรับการลงทุน อสังหาริมทรัพย์ที่ใกล้ชายหาด และใกล้กับห้างสรรพสินค้า วันนี้ PropertyScout Pattaya ขอพาทุกท่านมาชม Ramada Mira North Pattaya จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ Ramada นะคะเป็นโครงการสำหรับนักลงทุนค่ะ โดยที่มี Habitat Group นะคะเป็น Developer ที่คอยดูแลโครงการทำมาแล้วยาวนานถึง 30 ปี ขึ้นชื่อด้านการลงทุนให้กับนักลงทุน และในพัทยานะคะเขาสำเร็จไปแล้วมากกว่า 7 โปรเจกต์ โดย Ramada เนี่ยก็จะถูกบริหารโดย Wyndham Hospitality แล้วก็ Wyndham Operator นะคะ คือเขาจะมีการจัดการให้โครงการหรืออสังหาริมทรัพย์คอนโดเนี่ยกลายเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวกันเลยทีเดียว มาพูดถึงตัวโครงการกันดีกว่านะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ มีทั้งหมด 390 ยูนิต แบ่งเป็นทั้งหมด 2 อาคาร อาคารแรกนะคะเป็นสระว่ายน้ำและอาคารที่ 2 เป็นสวนค่ะ ใครที่ชื่นชอบห้างสรรพสินค้านะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าใกล้กับ Terminal 21 มากๆ และใกล้กับหาดวงอมาตย์เพียงแค่ 1.4 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห้องโชว์รูมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ Ramada นะคะมีทั้งหมด 3 แบบค่ะ แบบแรกคือแบบ deluxe เริ่มต้นที่ 29 ตารางเมตร จนถึง 40 ตารางเมตร แบบที่ 2 นะคะ เรียกว่า Junior Suite มีขนาดมากขึ้นค่ะ ถึง 45 ตารางเมตร และแบบสุดท้ายนะคะ คือแบบห้องสวีทกว้างถึง 55 ตารางเมตรเลยค่ะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มาถึงกันแล้วนะคะ ห้องขนาดแรกค่ะ เป็นห้อง deluxe 29 ตารางเมตร อย่างที่เห็นเลยค่ะ Wyndham เนี่ยได้จัด fully furnished ให้กับเรา คุณภาพเหมือนกันทุกห้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็น built-in closet ห้องน้ำนะคะก็ใหญ่กว้างขวางมากๆ ห้องน้ำเนี่ยเป็นแบบ sexy bathroom นะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบความ privacy เนี่ยก็สามารถดึงม่านปิดลงมาได้ค่ะ ใครที่มาทำงานนะคะ ทาง Wyndham นะคะก็ได้จัดมีเก้าอี้แล้วก็มี built-in โต๊ะทำงานให้กับเราค่ะ เตียงเนี่ยนอนได้ง่ายแบบสบายๆเลยค่ะ 1-2 ท่าน เพราะว่าเป็นเตียง king size ห้องที่นี่นะคะก็จะเป็นการจัด decorate แบบ corridor room หมายความว่าคนที่อยู่อาศัยในห้องนี้จะสามารถมองเห็นส่วนกลางไม่ว่าจะเป็นสวนหรือ garden ใครที่อยากมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็จะได้รับ feel ธรรมชาติอย่างเต็มที่เลยค่ะ เราไปดูห้องอีกไซส์หนึ่งกันนะคะ เป็นห้องสวีทค่ะ โชว์รูมห้องสุดท้ายค่ะ เป็นแบบห้องสวีทพิเศษของห้องนี้เลยนะคะ คือเป็น functional แบบ his or her มี rain shower และมี bathtub ค่ะ ห้องน้ำกว้างกว่าเดิมอีกนะคะ และออกมาจากห้องน้ำเนี่ย ก็จะมี walk-in closet ค่ะ สามารถแต่งตัวได้ง่ายๆเลยนะคะ ตรงนี้และพื้นที่กว้างขวางมากๆ ออกมาจาก walk-in closet นะคะ ในส่วนของ living area เนี่ยคือโซฟากว้างมากๆเลยค่ะ ก็ดูทีวีแบบพักผ่อนหย่อนใจได้อย่างเต็มที่ในวันหยุดค่ะ นอกจากนั้นนะคะ คุณผู้หญิงเนี่ยที่ชอบการแต่งหน้าแสงจาก balcony ตกกระทบเป็นแสงธรรมชาติเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนกันค่ะ ผู้อยู่อาศัยนะคะ จะสามารถใช้งานฟังก์ชันของห้องนี้อย่างเต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าตู้เสื้อผ้าไม่มีแล้วโต๊ะเครื่องแป้งก็ไม่มีแล้วออกไปอยู่โซนนู้น ก็จะมีเตียงนะคะ ที่ให้เราได้ใช้งานในการนอน พักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดหรือวันทำงานที่เหนื่อยล้านะคะ ก็จะได้พักผ่อนแล้วก็นอนหลับสบายเลยค่ะ Ramada Mira North Pattaya นะคะ เป็นอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุน โดยที่ 3 ปีแรกเนี่ย เขาจะให้เปอร์เซ็นต์ยิวกับนักลงทุนเนี่ยถึง 6%เลย เป็นการบริหารจัดการแบบโรงแรมหรูระดับ 5 ดาว โดยที่ 3 ปีหลังเนี่ยจะเป็นการแบ่งกำไรกันแบบ profit sharing นักลงทุนจะได้ 70%โครงการได้ 30%เมื่อถึงครบ 30 ปีแล้ว ลูกบ้านทุกท่านจะต้องมาประชุมแล้วก็หารือกันว่าอยากจะต่อสัญญาหรือไม่ ถ้าชอบยังไงก็ต่อได้เลยค่ะ ใครนะคะที่มองหาการลงทุนดีๆแบบนี้ ติดต่อ PropertyScout Pattaya นะคะ ทางเรามีผู้เชี่ยวชาญมารอให้คำปรึกษาผู้ท่านกันอยู่ค่ะ ก่อนจากกันก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ทางเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ